สาเหตุที่ไม่ควรเลือกฝรั่งที่มีอายุห่างจากเราเยอะๆนะคะ คุณใช่ไหมล่ะมีความคิดว่าอยากจะคบฝรั่งแก่ๆสักคน เพราะว่าคุณคิดว่าเขาเนี่ยจะมีทรัพย์สมบัติหรือว่าคนแก่ๆเนี่ยเขาจะรักเดียวใจเดียว และคนแก่ๆก็จะใจดีนะคะ กรณีนี้ครูมีคำถามถามคุณกลับนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะคบฝรั่งที่แก่ๆแล้วอายุห่างจากคุณเยอะๆ เช่น 30 ปีหรือ 40 ปีที่อยู่ห่างกันเนี่ย ปัญหาเรื่องแรกที่คุณจะเจอก็คือเรื่องบนเตียงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนที่ยังสาวยังหนุ่มยังแน่น แล้วคุณไปเลือกคนที่อายุห่างจากคุณมากๆ คนวัยนี้เขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้นั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับไม่มีความสุขในเรื่องบนเตียง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ บางคนอาจจะมองว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีความต้องการเรื่องนี้อยู่ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าถ้าเกิดเรายังหนุ่มยังสาว ฮอร์โมนของเราก็ยังทำงานปกติ แล้วเราก็ยังมีความต้องการปกติ